เพื่อนๆจะเรียกไอ้เป๋เป็นรู้จักพ่อเองอยู่กับตายายต้องหากินเองบางบางทีก็ไม่ได้กินคนก็ไม่ได้สนใจเราแล้วก็อีกอย่างเราพิก,การด้วยนะครับเป็นโรคโปลิโอคุณตายกผมให้คนอื่นคุณตาคิดว่าถ้าได้อยู่กับฝรั่งน่าจะดีก็เลยพาผมไปปล่อยไว้ที่สนามฟุตบอลในเมืองอุดรผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นที่ไหน มิชชันนรีมาเจอและรับเลี้ยงผมเป็นลูกบุญธรรมผมเชื่อในเรื่องความรักความรักก่อให้เกิดการอัศจรรย์ ก็เพราะว่าความรักของพระเยซูซึ่งเราเคยได้รับมาแล้วเราจึงส่งต่อให้กับผู้อื่นได้ครับถ้าชีวิตของเรายังดําเนินชีวิตแบบนี้อยู่แล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรดีขึ้นเลยลองหาเพคัมภีดูพระคำของพระเจ้าในนั้นสามารถสอนเราได้เปิดใจยอมรับนําสิ่งที่เราได้เรียนรู้สิ่งที่เราได้อ่านมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราจากข้างในออกมาสู่การกระทําขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราเป็นส่วนหนึ่งในการทํางานของเราขอบคุณมากๆความรักนั้นที่ท่านให้กับผม คือความรักจากพริเยซูที่อยู่ในเราเราจะมอบให้กับเขา